อุ้ย ติดงาบัว อู้ติดผักบุ้งครับผม อู้นะ ไม่เดียว โดนอีกแล้วครับผม อื้อหือ หลากไปทั้งผักบุ้งเลยครับตัวที่สาม เอาละครับไซส์สวย โอ้โห ไซส์สวยครับผม โอ้โห โอ้โห เห็นตีปลาหน่อยอยู่ ไม่เดียวเลยครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องครับมาอีกแล้ว คลิปตกปลา หลังจากที่ ห่างหายไปโดนครับผม ตกปลาเหยื่อปลอมฮะ หยุดไปอาทิตย์หนึ่งครับบ่ได้ตก มาวันนี้กะพร้อมแล้วครับผม ลุยหมายใกล้บ้าน บ่ได้ออกโอ้ เหยื่อเข้าไหม โอ้ยตีโดดเหรอ กิ่งมากสิ กับหลอกตัวเก่า ตัวเก่าตัวเดิม นี่ไม้แล้วเลาะบ้านครับผมไม่ได้ไปไกล หาตกเลาะๆเล่นน้ำแถวนี่ ได้จักตัวว่าติดตามกันเบิ่งครับ แต่ลมแห้งแห้งเหมือนนี่ ไม่จังฝนติดตก เหยื่อเต้นบ่ดีเลยพี่น้อง น้ำเข่าบ่ ดู เอ้ามีปลาสวบเสือครับ บ่ฮู้ครับฟังหัน ปลาน้ำก้นมาสวบเสือ ไอ้เหี้ยตัวบ่ใหญ่ ผมบ่เห็น บ่เห็นว่ามีปลาสวบแล้วหัน เดี๋ยวแต่มันสวบบึ๊บแล้วค่อยเห็นตัว นี่รุ่นอยู่ครับผม เพราะมีปลาอยู่ คือบ่ซ้ำอีก มาแล้วครับตัวแรกโอ้โห โอ้โห แต้มแรกมาแล้ว ติดอีหยังอีก ติดอะไร ฮะ ก็สิกัดครับผม มุมนี่ ใสสวย ไป เก็บก่อน ลมแห้งครับพี่น้อง ไม่เข่าเต็มเต็ม สองเงียงเลยครับผม ยางม้าบักไก่ จากรถ เมื่อกี้เจอเซียน สามคนไปแล้วครับ ฮ้อน แต้ม บ่ถึงครึ่งชั่วโมงครับผม อืม อันตรายเลยพี่น้องครับเวลาปลดปลา ต้องใส่ครีมครับผม ปลาสะบัด หนึ่งแต้ม เก็บ ไปลุยต่อครับ มุมนี่ยังงามครับ โอ้ย มุมอย่างงามเลย วอกัด โอ้กัดบ่ถือครับพี่น้องอุ้ยกัดบ่ถือ กัดบ่ถือครับผม อยู่ใต้ใบบัว สองเทีย กัดสองเทียบ่ถือครับ บ่ตามออกมาทางนอกเลย โอ้ตัวบักใหญ่ไหม กัดบ่ถืออีกแล้ว กัดบ่ดอกนี่ บ่กัดครับผม โอ้กัดบักยางแฮง กัดบ่ถือครับ โอ้กระโดดหลุดครับผม ถ่ายบ่ทันครับพี่น้อง น้ำน้อยๆไหม โอ้ยติดแล้วกระโดดหลุด เสียดายเด้ ไล่อีกแล้ว โอ้เสียดายครับพี่น้องครับ กัดแล้วกระโดดลอยเลยหลุดว่ามันติดไหม น้ำน้อยๆ มันสิบ่กัด ตัวใหญ่เติบอยู่เลยใหญ่กว่าตัวแรกนะ พลาดแล้วพี่น้องครับ พลาดแล้ว กระโดดลอยเลยเมื่อกี้ กล้องถ่ายบ่ทัน มีตัวเดียวซ้ำหรอวะ <laughs> อ่ามันน้อยครับ ว่ามันสิบ่กัดนะ อืมเสียดาย กัดเลย กัดด้วยครับว่าหัน กัดค่อยๆ นั่น นั่น ปลาข้อน้อยกัดบ่นั่นอุ้ยกัดกัดหอดพี่อุ้ยหลุดซ้ำ น้ำมากัดหอดฟัง เลือดไหล ปลาข้อน้อย ทั้งสี่ก็มีปลาบาด มองว่าเป็นตามีปลาจังเลยมีปลา มองงามๆแบบว่า กัด โอ้ยกัดแล้วกระโดดลอยอีกแล้ว กัดบ่ถือ ปลาข้อน้อย ห้อยหนูจังเลยมาหลายแต่ เอาละครับไซส์สวย โอ้โห ไซส์สวยครับผม โอ้โห โอ้โห เห็นตีปลาหน่อยอยู่ ไม่เดียวเลยครับผม ไม่พี่น้อง เห็นกัดปลาหน่อยอยู่ จอดรถได้ตีไม่เดียว โดดเลยครับ อื้อหือ ตีต่อ ความสิบ่กัด เขาห่มก่อน ตีปลาหน่อยอยู่นี่แหละครับ ใส่เลย โอ้กัดอีกแล้ว ปลาคอน้อย สุดสิได้ครับแต้มที่สอง เกือบบ่ายแล้ว เกือบหมดเวลา กัดอยู่นี่ครับต่ำเลย น้ำทายมันบ่กัดดอก เห็นไรสวกปลาซิวอยู่มันหัน บ่คิดว่าสิกัดครับ นี่ตัวเดียวเนี่ยหรอวะ เสียงหลอกเขา สะใจ ดังแบบสะใจไปเลยครับ <laughs> เลยรับเปลี่ยนลูกปืนลอกอะ บอกเลยได้ครับผม อยากเปลี่ยนลูกปืนอยู่สิส่งไปให้ เสียงลูกปืนดังแห้งครับ น้ำไทยเราบกัดเลยพี่น้อง ลุดไป โอ้กระโดดลุดต่อหน้าต่อตาไปตัวหนึ่ง ทายพี่น้องเมืองประทัน มันกัดแล้วมันกระโดดลอยเลย กระโดดลอยขึ้นฟ้าแล้วก็หลุดกลางอากาศ เหยื่อกับป่าไปคนละทาง เสียดายบางอย่างครับ น้ำตื้นๆไหม อ่ะตัวอีกจะเข้าหนึ่งกันพอแล้วพี่น้องสองแต้มเนาะ พอได้กินแล้วครับ คลิปนี้มามีเวลาบ่หลาย บ่ายโมงหรอวะนี่ ไป ลุยต่ออีกจักหน่อย สองแต้มครับผม อุ้ย ติดงาบัว อู้ติดผักบุ้งครับผม อู้นะ ไม่เดียว โดนอีกแล้วครับผม อื้อหือ หลากไปทั้งผักบุ้งเลยครับตัวที่สาม ใส่สวยอยู่ นี่พี่น้อง หลากไปทั้งผักบุ้งเลยครับผม มือแบ่งมันพัน หลากผักกอผักบุ้งมาเลยครับ มึงนี่ เต็มปากเลยครับผม ใช่ละ ลวงเบ็ด ตัวที่สาม ไซส์สวยครับผม กัดยางแห้งมึงในแบ่งมันพัน โอ้มาหมานช่วงท้ายครับ ช่วงสิกลับบ้าน ต่อเนื่องเลยพี่น้อง ขยับขยับมาจากไม้เมื่อกี้ อุ้ยตั้งมือก่อน เช็คเหยื่อกัน เหยื่อบ่เต้นเลย ติดหยัง มุมนี้แหละครับ กระโดดกัดเลย อ่าเสียงดังก็ก็อีกบาทนี่หลอกเขา ไม้นี่มิตรกัดแม่นๆเลยพี่น้อง กัดตัวใดติดเลยครับ บ่พลาดเลย โอ้ควายลงน้ำ เสียงควายลงน้ำ พูน <laughs> ไม้แตกแล้วพี่น้อง คุยลงน้ำอ่ะ ครับ ไป ไปก่อนกลับบ้านครับผม หมายสุดท้ายแล้ว โอ้ สายไหม แดดฮ้อน แล้วน้ำทายมันบ่กัด บ่ตึมให้จักเที่ยแน่เนาะ เป็นตะกัดคือหยังไหม มุมนี้ไหม โอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้อง บ่ตั้งใจตก กัดดีดีเลย ปลา ดึกไปหมั่วๆกัด มองใดงามๆเป็นตะกัด บ่กัดครับผม มุมนี้ดีครับ บ่กัด เอา พอแค่นี้แหละพี่น้อง พอกินแล้ว สามแต้ม มีเวลาประมาณสองชั่วโมงครับ ออกมาสิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็น่าสิบ่ายโมงแล้วล่ะ มาเบิ่งผลงานครับ ดูอาเนี่ย เต็มของอาเนี่ยสามแต้มเป็นไหน บ่น้อยเลยพี่น้องครับแต่ละตัว นี่จะตัวละแกงได้เลยนี่ บ่ตายจากตัวครับผม เอาแช่น้ำไว้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามครับ และให้ก็ให้กำลังใจ คลิปต่อไปจะไปกับทีมงานครับผมทีมงานโก้งโค้งเยอะทีม <laughs> กับโปรแหลมคือเก่าเลย วันนี้ลุยเดียวครับผมสามแต้ม เหยื่อตัวเดียวเลย กบหมานเฮา ทำงาน อย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่เปลี่ยนดวงเบ็ดมานี่ หลุดไปตัวหนึ่งครับ กัดแล้วกระโดดร้อยหลุด คิดว่าสิบ่มีป่าน้ำมันตื่น เปลี่ยนดวงเบ็ดมาใหม่กบหมาน ไปครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ลากันไปครับนี่แหละที่เด็ดเฮา กบเหล่ามือ